สวัสดีค่ะ พี่น้องก็มาพบพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับช่องสาวหม่องคือเก่ากับบรรยากาศทงนาสวนผักคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศหนาวอยู่ค่ะปะเฮามาวัดอุณหภูมิกันค่ะว่าสิจักองศา นี่ค่ะช่วงเช้าๆช่วงเช้าๆสิอยู่ นี่ค่ะจักองศาละพี่น้องล่ะ ช่วงเช้าๆจะอยู่ที่ สิบสามองศาเด้อค่ะ นี่ค่ะ สิบสามองศาเซลเซียสนะคะ มื้อนี้อากาศหนาวเด้อค่ะ สิบสามองศา บรรยากาศก็เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ นี่ค่ะ เบื้องน้ำหมอก น้ำหมอกกอกับใบกระเทียมนะคะ พี่น้องเบื้อง โอ้ยพุ่นน่ะ น้ำหมอกกอกับใบกระเทียมอะมันหนาวเย็นหลาย อากาศหนาว มักค่ะ ต้นกระเทียมมักเด้อค่ะ อากาศหนาวๆแบบนี้ น้ำหมอกกับใบกะหล่ำ ช่วงนี้ตอนเช้าๆอากาศสิหนาวเด้อค่ะ มื้อนี้สิบสามองศา แต่ว่าพอแต่สายขึ้นใกล้สิฮอดเที่ยง อากาศร้อนร้อนค่ะ บัดนี้พอยามบ่ายขี้ฝ้าเต็มเลยค่ะก้อนเมฆน่ะ คือจั่งฝนสิตกนี่ค่ะ บัดนี้พอตกค่ำลงมาก็อากาศหนาวอีกค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วก็เริ่มหนาวขึ้นมาอีก เป็นแบบนี้เด้อค่ะ บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องนำแหน่เด้อค่ะ ไปกะหล่ำกำลัง ใหญ่ ทันได้ห่อดอกค่ะกำลังเริ่ม กำลังเริ่มน้อยๆนี่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งสลัดที่เฮาแต้มไว้ก่อน สาวหม่องแต้มผักสลัดไว้ได้ ได้หลายมื้อแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ ผักสลัดกำลังเริ่มใหญ่ กำลังเริ่มแตกกอ อันเบี้ยน้อยๆนี่ก็แม่นผักสลัดเด้อค่ะ ถ้าเป็นผักสลัดอีกคนละสายพันธุ์หนึ่ง จักเป็นแบบใด สาวหม่องก็ลืมสาวหม่องห้วยไว้ทั่วทีบ เดี๋ยวให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยสาวหม่องก็สิจิ้มไปแต้มอันหนานเทิงๆค่ะ หลังๆปลูกบรอกโคลีบ่ค่อยขึ้นค่ะ ต้องปรุงดินใหม่ ไปกระเทียมสาวหม่องนะพี่น้องอัน เพิ่นกำลังอัน ลงหัวบัดนี้ต้นเพิ่นเริ่มแตกแบบนี้แล้วค่ะนี่ละสาเหตุที่กระเทียมมันงามเตลิด งามเตลิดบัดนี้ลำต้นเพิ่นแตกแยกออกอีกต้นนึงค่ะ มันต้นใหญ่แฮงเลยพี่น้องต้นแบบต้นใหญ่ๆแบบใหญ่ๆน่ะนี่พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง ต้นท่อนิ้วโป้สาวหม่องพุ่นน่ะ พี่น้องก็ลองเปรียบเทียบกับนิ้วโป้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะพุ่นน่ะ น่ะเบิ่งนิ้วโป้สาวหม่องกับต้นกระเทียมค่ะ บัดนี้มันงามแฮงมันเป็นกระเทียมพื้นบ้านค่ะ เป็นกระเทียมพื้นบ้านบัดนี้ เพิ่นอันงาม ปีนี้มันหนาวจัดค่ะ ฟังเบิ่งสิหัวใหญ่บ่สาวหม่องก็ว่าสิหัวใหญ่อยู่เด้ นี่บัดนี้เห็นบ่เพิ่นงามแฮงเพิ่นก็สิแยกต้นแต่ว่าต้นนี้ก็ต้นใหญ่อยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็สิแยกมาแบบนี้ค่ะนี่ สาวหม่องบ่อยากให้มันแยกแบบนี้เลยพี่น้องอยากให้เป็นต้นเดียวหัวเดียวจั่งซี้นะ นี่ค่ะ นะ นี่แต่ต้นอ้วนๆ ก็สิรอให้กระเทียมเป็นดอกพุ่นละค่ะพอกระเทียมเป็นดอกแล้วสาวหม่องก็ค่อยสิกู้ค่ะเราเป็นดอกแล้ว ลำต้นเพิ่นก็สิล้มนี่ค่ะพอเป็นดอกแล้วลำต้นเพิ่นก็สิอ่อน จับแบบสีเป็นอ่อนๆแล้วก็ล้มค่ะอันนี้เพิ่นลำต้นแข็งอยู่ค่ะแสดงว่าท่านได้ลงหัวนะพี่น้องอาจสิลงขาไก่อยู่ ลงน้อยๆค่ะ กำลังลงหัวน้อยๆนะพี่น้องเอิ้นลงขาไก่ นี่แบบนี้ค่ะ พูนพุ่นละเดี๋ยวจะได้กู้ให้เบิ่งดอกค่ะหลุยก็ห่อแน่นอยู่ค่ะ นี่ผักกาดหลุยหรือว่าผักกาดขาวปี ก็ห่อแน่น ว่างหันสามองเก็บไปเฮ็ด กิมจิ ก็แซ่บอยู่พี่น้อง ผัก ผักคะน้าตัดไปเบิดแล้วค่ะเหลือแต่ต้นบ่งามสามองบ่ได้อันลกไปให้ปลา ผักชีจีนก็เริ่มต้นใหญ่บัดนี้เพิ่นก็สิออกดอกแล้วเนี่ยค่ะ ปลูกหลายโพดสาวหม่องว่าสิบ่ปลูกหลายปานนี้ดอก แต่ว่า โอ้ย จักจั่งใดพี่น้อง ก็ว่าสิขายได้ละค่ะ บัดนี้อั่นช่วงนี้มันเป็นฤดูผักเนาะพี่น้องก็เลย ขายบ่ได้ก็เลยสิปล่อยไว้จั่งซี้ก็เก็บไปกินแหน่ค่ะ เก็บไปแจกคนแหน่ แต่ว่า ทั้งบ้านเพิ่นก็ปลูกซุคนค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็น เพิ่นก็มีกันซุคนเนาะค่ะ หอมแดงดอกก็เริ่มโผล่ขึ้นมาสูงแล้วค่ะ ที่สาวหม่องเก็บไปมื้อก่อนนี่ ก็หลายเติบ บัดนี้ช่อดอกเริ่มยาวขึ้นมาเห็นแล้วพี่น้องเห็นบ่ขาวๆดอกหอมแดงเนี่ยนะคะ เป็นดอกสีขาวๆขึ้นมานะคะ เดี๋ยวให้เพิ่นสูงกว่านี้ก่อนค่อยสิเก็บอีกค่ะ เอาไปผัดใส่ตับไก่ตับหมูก็แซ่บเด้อ นี่ค่ะ แซ่บแซ่บ ผัดมีรสชาติออกหวานๆค่ะ หวานดีหวานอีหลี กินกับข้าวเจ้านี่ข้าวสวยนี่ค่ะแซ่บแซ่บ ป๊าด กำลังสังเกตดอกคะน้าค่ะ งามงาม ดอกคะน้าหยังมางามแท้พี่น้อง แต่ว่าบ่มีกลิ่นหอมเด้อค่ะ คือดอกกล้วยไม้ป่าเลย ดอกคะน้าแบบทรงกล้วยไม้ป่าเลยค่ะ ที่สาวหม่องไปเก็บเห็ดอยู่อั่น โคกเขา เห็นกล้วยไม้ป่าเป็นกล้วยไม้ดินนะคะ อยู่กับขี้ดินขึ้นมา เพิ่นเป็นกล้วยไม้ดิน ดอกแบบสีละค่ะ ดอกคล้ายๆดอกคะน้าเลย สีขาวแบบสีละ งามงามค่ะเบิ่ง โอ้กำลังเห็นดอกคะน้าชัดๆปลูกมาจักว่าจักปีกำลังเพิ่งสังเกตดอกคะน้าว่าเพิ่นงามแบบนี้เนาะพี่น้อง ทุกเทื่อก็ปลูกธรรมดาแต่บ่ได้สนใจ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นงามเนาะโอ้ย งามอีหลีเนาะค่ะ ดอกคะน้านี่ เพิ่นเป็นดอกขึ้นมาเนี่ยค่ะ พู้นน่ะ เบิ่งน้ำหมอกแล้วพี่น้อง พู้นน่ะ อากาศหนาวเด้อค่ะมื้อนี้ สวยงามจริงๆ บ่ทันได้แน่นปานใดค่ะ อีกจักหน่อย ผักกาดหลุย ปลูกเบียดกันค่ะ บ่ทันได้ ห่อปานใดทันได้แน่น แต่ต้นนี้ก็แน่นแล้วล่ะค่ะสาวหม่องตัดไปเกือบเบิดแล้วค่ะหม้องนี้ นี่ห้อยตัดไปมื้อนั้นล่ะที่เอาไปเฮ็ดกิมจินะคะ ตัดไปเกือบเบิดแล้ว ปีกล้วยสุดปีแล้วค่ะ หักออก ถ้าเราบ่หักแล้วหน่วยเพิ่นก็สิบ่ตรง ปีสาวหม่องก็เอาไปกินค่ะ นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้าเด้อค่ะ หรือว่ากล้วยอ่องบ้านเฮานี่ล่ะ แดดออกแล้วค่ะ ตะเว็นขึ้นสูงแล้ว หญ้ากับแปลงกระเทียมสาวหม่องก็หลายหลาย แต่สาวหม่องอั่นบ่รกดอกค่ะ รกสองเที่ยสามเที่ยแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็ต้นใหญ่แก่แล้วค่ะ ปล่อยให้เพิ่นอยู่กับหญ้าไปจั่งซั้นล่ะ เพิ่นลงหัวได้อยู่ค่ะ กระเทียม ขอให้อั่นหุ่นแรกที่อั่นหญ้าขึ้นนะพี่น้อง เราต้องรกหญ้าให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิต้นบ่ใหญ่ค่ะ วันนี้เพิ่นลำต้นขึ้นได้แล้ว เหยียบหญ้าแล้ว ก็บ่มีปัญหาดอก จั่งใดก็ลงหัวค่ะ อยู่ปนหญ้าได้ก็ลงหัวใหญ่คือเก่าค่ะ บ่เป็นหยังพี่น้อง มันเพิ่นอยู่กันเอื้อธรรมชาติกันค่ะ เป็นเอื้อเฟื้อกัน นี่ค่ะ ถ่ายแปลงกระเทียมยามมื้อเช้านี่ โอ้ย งามอีหลี บรรยากาศช่วงนี้บรรยากาศมันหนาวเย็นค่ะ อากาศหนาว ค่ะ ตะเว็นก็ได้ขึ้นสูงแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่ พาชมสวนมื้อละนิดละหน่อยเนาะค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ